สวัสดีครับมาพบพวกเราช่อง AG-Nanji Channel เอาละครับวันนี้พวกเราก็มีกิจกรรมกิจกรรมมาให้เล่นเป็นกิจกรรมอะไรก๊อฟอธิบาย
นั่นจิ Channel กิจกรรมคล้ายๆเกมใบ้คำครับก็เดี๋ยวเดี๋ยวจะมีคนนึงตอบคำถามอีกคนนึงทาย
อ่า อ่า
อย่างเช่นมันจะมีสองเกมเกมแรกร้องเพลงอีกเกมนึงเป็นเกมถามปกติถามตอบ
อ่า อ่า
อ่ะแล้วเราก็จะใช้คนที่คนที่เป็นคนตอบเนี่ยให้ใส่หูฟังโดยเราจะใช้ AirPods Pro รุ่นนี้เลยนี่ให้มันเราสามารถปรับให้มันแบบไม่ได้ยินได้
นะ
เราจะมันตัดเสียงรบกวนออกแล้วอีกคนนึงก็ใส่ AirPods ธรรมดานะครับก็อย่างเช่นเกมเนี้ยแบ่งเลยว่าคนคนที่เป็นคนถามเนี่ยก็ถามอย่างเช่นว่าใช้อะไรร้องเพลงอีกคนนึงก็จะตอบไม่ก็จะได้หนึ่งคะแนนแต่ถ้าตอบผิดอย่างเช่นไปตอบน้ำน้ำเปล่าแก้วน้ำอย่างเงี้ยก็จะไม่ถูกอ่าก็จะโดนตัดหนึ่งคะแนน
อ่า อ่าทีนี้นะครับ เราจะเล่นทั้งหมดสิบคะแนน
มาแบ่งทีมกันก่อนดีกว่า
อ่าทีนี้มาแบ่งทีม
อืม
เอาอะไร
เอามาเอา
แล้วโอนให้ออกเลยจะอีตุ่มเอาไง
เอาลาตุ่มละลา
อ่ะลาตุ่มอ่ะ
ตุ่ม ตุ่มตุ่มไหนมีดอกไม้อยู่ในตุ่มตุ่มตุ่มนั้นจะต้องออกไป
อ่ะเอาไปรอทีม
อ่ะมึงออกไปก่อน อีกคนหนึ่ง
อ่ะเอาลาตุ่ม
ลาตุ่ม ตุ่มตุ่มไหนมีดอกไม้อยู่ในตุ่มตุ่มตุ่มนั้นจะต้องออกไป
อ่ะ
อ่ะ
คู่กัน
อ่ะทีมเดียวกัน
อ่ะ
อ่ะออโต้กัน
ของคู่พี่ออ
เออคู่กัน
เอาเอาว่าทีมเดียวกัน
ปังชุบใครเริ่มก่อน
อ่ะใครใครใครปอชนะได้ได้เลือก
อ่ะเอาโต้ ได้เลือกอ่ะอ่ะเอาโต้เป่า
ได้เลือกเบอร์ตอนนี้เราไม่รู้ว่าอันไหนคือกิจกรรมอะไร
อ่ะออโต้เป่า
อ่ะเอาแดนเปล่า
อ่ะเป่าเลย
ไปยิงจุ๊บไปยิงจุ๊บ
อ่ะ
อ่ะ
ให้เลือกเอาหนึ่งหรือสอง
เลือกเบอร์อะไร
เอาหนึ่ง
หนึ่งแล้วใครเริ่มก่อนจะเริ่มก่อนหรือจะให้ทีมนี้เริ่มก่อนเออ
อ่ะให้ทีมนู้นเริ่มก่อนก็ได้
อ่ะทีมนี้เริ่มก่อนนะเดี๋ยวใส่หูฟังใครใบ้เรา
อ่ะ เราเบอร์หนึ่ง
ใครทายออโต้อยากทายเลยออโต้ใบ้
แล้วแต่แล้วแต่พี่เลยแล้วแต่พี่ผมได้หมด
อ่ะออโต้ออโต้ใบ้เดี๋ยวพี่ทาย
<laughs> โอเค
เอออ่ะใส่หูฟังใบ้อันนี้นะ
อ่ะ อ่ะคนใบ้ใส่
เอ้ยอันนี้คนทาย
อ่ะคนทายใส่คน
อ่ะ
เกม
อันนี้เปิดเพลง
อันนี้เครื่องอันนี้เครื่องใคร
เกมไหนนะ เกมที่สองใช่ปะ
อ่ะสอง
อ่ะเราเลือกเบอร์สอง
อ่ะ อ่ะ สิบข้อใช่ปะ อ่ะข้อหนึ่ง เริ่มเลยข้อหนึ่งออโต้มึงอะเริ่ม
อ่ะ
มึงอะพูดเลยเออล้อ
เริ่มเลยเหรอ อ่า
อันนี้คือเกมอะไร
ฝนตกต้องใช้อะไร
นอน
ผิดผิดไม่ใช่เหี้ยฝนตกไปนอนง่วงเหรอไม่ใช่ผิดผิด
ใช่ไหม หวยเอ้ย
จะเป็นน้อง
หนึ่งข้อละ
ตา ตาอักเสบต้องใช้อะไร
ยาหยอดตา
เอ้ย
เอ้ย
ยาหยอดตา
รู้ได้ไงวะ
ใช่ไหม
อ่ะหนึ่งคะแนนได้หนึ่งคะแนน
ไปแล้วนะเอ่อ ใช้อะไรเขียนหนังสือ
อะไรวะ ส้มหยุดหยุดแบบไม่มีอะไรกั้น
ไอ้เหี้ยหลุดโลกไม่ถูก
ใช่ไหม
มันต้อง
ไอ้เหี้ยไม่ถูกเลยเหรอ
ถูกข้อหนึ่งแล้วถูกข้อหนึ่งแล้วตอนนี้ทายไปสามข้อแล้ว
ไม่เรื่อง เอ่อมีอารมณ์ทางเพศต้องทำยังไง
ช้อน
ใช้ช้อนไอ้เหี้ยใช้ช้อนมาขูดอะไรวะ
ใช่ปะ
ไม่ใช่ผิด ข้อสี่ได้ได้หนึ่งคะแนนตอนเนี้ย
ร้องเพลงต้องใช้อะไร
โจโจ้
ไม่ใช่
ฮะ
มันแล็บเอก
ไม่ใช่เหรอ โจโจ้
ห้าเอ้ยห้าข้อแล้วได้หนึ่งคะแนน
ไอ้เหี้ย
อ่ามีดบาดร้องยังไง
มีบาทร้องไง
นอนนอนนอน
ไม่ใช่หลุดเลย
เหี้ย
ได้หนึ่งคะแนนตอนเนี้ย
อ่า
ข้อข้อหก
กินข้าวต้องใช้อะไร
ชักว่าวชักว่าว
กินข้าวกับชักว่าว
ไม่ใช่เหรอ
กินข้าวน้ำว่าวมาใช้ อร่อยละมึงเอ้ย
เยอะ
อ่า
ไม่ถูกเลยวะ
ข้อเจ็ดข้อเจ็ด
เอาเรื่องอะไรไปแล้ววะอ่า ฝนตกต้องใช้อะไร
ปากกา
ไม่ใช่ไม่ใช่ผิดข้อแปด
เหี้ยอะไรวะไม่ถูก
ข้อแปด วลีติดปากแรปเอกคืออะไร
กี่ อีกทีอีกที
วลีติดปากแรปเอกคืออะไร
ฮัลโหล
ไม่ใช่
ใช่ไหม
ไม่ใช่
กี่ข้อแล้วกี่ข้อแล้ว
แปดแล้วเหลืออีกสอง
เออผมเลือกอะไรแล้วบ้างจะไม่ได้อะ
อะไรวะ
อ่าคอแห้งต้องทำยังไง
โอ้ยโอ้ย
โอ้
โอ้ยโอ้ยอ่ะโอ้ยโอ้ยอ่ะไม่ได้อ่ะ
ไม่ได้ไม่ได้
ไอ้เหี้ยเอ้ยไม่ถูก
อีกข้อข้อสุดท้ายแล้วได้หนึ่งคะแนนตอนเนี้ย
ยาสีฟันใช้คู่กับอะไร
ฮะ
แปรงสีฟันใช้คู่กับอะไร
นอน
ผิด
เหี้ย
สิบสิบข้อแล้วนะก็
ครบยัง
ครบแล้วได้แค่ หนึ่งข้อถูกหนึ่งข้อ
ได้เท่าไหร่นะ
หนึ่งข้อ
หนึ่งข้อ
เออมันมันถูกข้อไหนวะ
ได้ข้อไหนวะ
ถูก
ถูกข้อ
ไอ
คอไอตาอักเสบ
เออตากเสกไอ้เหี้ยตอบใช้ตาเฉยเลย
ตาเสียบยายอย่าตา เฮ้ย ไอ้ห่าเอ้ย
แม่งแต่พอบอกกินข้าวใช้อะไรเสือกไปชักว่าว เงียบมาจากไหนวะไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยเอ้ย เฮ้ยไอ้กี่คะแนนได้หนึ่งสรุปแล้วได้หนึ่งคะแนนนะครับ
อ่ะ อ่ะ อ่ะสรุปทีมนี้ได้หนึ่งคะแนนนะครับทีมออมกับ
อ่า ออโต้
ออโต้ได้หนึ่งคะแนน
ได้หนึ่งคะแนนอ่า
ชื่อแม่งคล้องกันซะเหลือเกิน
เอาไป
เราได้แค่สองคะแนนก็ชนะแล้ว
เอาไปเบอร์หนึ่งใช่ไหม
ใช่ใช่
อ่าใครทาย
เราถ่ายก็ได้แต่เราตามงั้นนะ
เราตอบ อ่า
อ่ามึงตอบเออเราถ่าย
อ่าเปลี่ยน เอามา ไหนเอ้ยได้ดึง
ดูนี่
เอานะเอานะเอายัง test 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 เสียงก่อน test เสียงก่อน
อ่าอ่า
test เพลงก่อน test เพลงก่อน ได้ยินไหม
ได้ยินปะมึงได้ยินกูปะ
ได้ยินไหม ฮะ
ไม่ได้ยิน
บอกคำเลยได้ยินไหม
ได้ยินปะ
บอกคำบอกคำนี่ไม่ได้ยิน
ปล่อยพัดพัดพุทธ
โอเค เอา เกมเอาข้อหนึ่งนะ
อ่ะอ่ะเดี๋ยวได้วันเดี๋ยวต้องเป็นเพลงของเราอะ
มา ถือไปถือไปด้วย
ไอ้คนคนนี้ถือก็ได้มั้งเพราะอันนี้มันหลุด
เออ อ่าถือไว้ถือไว้
พร้อมยังพร้อมยัง
อ่าเอาเริ่ม
อ่ะมามา
สวัสดีครับ ผมแจ็คแป๊บโฮอยากจะโดนอยากโดนช้อนแกง อยากโดนแทงแล้วไปโผล่โรงพยาบาลเฮ้ยเฮ้ยอยากคานในงานบวชปริตึงเขามารับกูหนึ่งหกหกเก้าเขามารับกูสิเฮ้ยเฮ้ยอยากเป็นอัมพาตเฮ้ยอยากเลือดสาดเขามาปาดกูหน่อยดิ
ไปไปไปลงนรกซะเธอที่รักฉันจะลงโทษเธอ
มีแต่นี่ก็ตอบ
โอ้ยเย็ดแม่
เอาเอาเพลงฮิตมาด้วย
ไปไปแต่มีแต่นี่กันตัว
เกิดมาไม่เคยเจอใครเหมือนเธอ
ข้อสอง
เอาจริง
เกิดมาไม่เคยเจอใครเหมือนเธอ
เวลาขอเธอหมดแล้วไปไป
ไอ้เหี้ยเมื่อกี้ถึงไม่ตอบวันนี้
ไม่ใช่
ไม่ถูกเหรอ
ไม่ใช่ไม่ดูเอามา
กุชชี่เบล งูมันเลื้อยเข้ามาอยู่ที่เอว
ยังไม่โกงอ่ะ
เออก็โกง
เอา
อยู่ที่เอว
มึงดูเขาดิมึงดูเขาดิ
อยู่ที่เอว
แบบ อยู่ไหนวะ
กุชชี่เบล
เจ๊
อะไรก็ได้เอาเร็วรีบตอบดิตอบดิไม่ผ่านไม่ตอบแล้ว
ไอ้เหี้ยแหวม
ที่เบล
งูมันเลื้อยเข้ามาอยู่ที่เอวเนี่ย
ทุกคนต้องเรียกกูว่าสิงห์
ไม่ใช่ผิดนะครับผิด
ตายอะไรส้นตีน
ไอ้เหี้ยไม่ได้ยิน
ข้อที่สี่ข้อที่สี่
กลางคืนมันเหงาจนเช้าก็ยังไม่นอน จะรอ กลาง
หลับฝันละเมอภาพเธอคอยหลอนทุกคืน
ไม่ใช่ไม่ใช่ผิดข้อห้าข้อห้าข้อห้าแล้ว
รักก็คือรักหลงก็คือหลง
ถ้าสามชาวประมงก็คงไม่เข้าใจ
เอ
ดูหนึ่งแล้วหนึ่ง
อ
ข้อที่หกข้อที่หก
พี่ พี่ไม่มีหลุยส์วิกตอง
มีแต่นี้ก็โต
สอง
ไม่แพ้แล้วกู
สอง
ร้องไห้หาพ่อเธอลือเอาเหี้ยร้องผิด เออถูกแล้วถูกแล้ว
อ่ะ
ร้องไห้หาพ่อเธอลือ
เย้เย้เย้
เจ็บไหมกูร้องไห้
ไม่ใช่ไม่ใช่เอา ข้อที่เจ็ด
บัวลอยเจ้าเพื่อนยาก บัวลอยเจ้าเพื่อนยาก
เอาดิเอาดิตอบ
บัวลอย
ตอบดิเอาเร็วข้อไหน
เออ ทุกคนต้องเรียกกูว่าสิงห์
โอ้โหมึงก็นักเลงเหลือเกิน
ผิด ข้อที่แปดข้อที่แปดได้สองนะครับข้อที่แปด
ห่อหมกพวกเอาไปฝากป่า ห่อหมก
จะรอเธอมาอ้อนคืนนี้นอนด้วยกัน
ไกลๆเลยเฮีย
ไม่ใช่ผิดผิดผิดข้อที่เก้า
สองรักฉันรับไม่ไหว
เอาไหน เร็วเร็วหนึ่งสอง
เธอมีหนึ่งใจไปทางซ้ำรัก
เอ
เอาเย้
อสาม
สามสามคะแนนได้สามคะแนนแล้วสามคะแนนมันเก่งจังวะ
บางละจันบางละจันบางละจัน
เวลาของเธอหมดไปแล้วไปไป
ผิดนะครับผิดผิด
เลยข้อหนึ่งปะ
ครบแล้ว
ไม่ใช่เหรอ
เออชนะแล้วชนะแล้ว
ครบแล้ว สิบข้อ
ชนะแล้ว
เอาออกเอาออกเอาออกเออ สรุปคะแนนทีมก๊อฟกับแดนได้ไปหมดสามคะแนน
เฮีย สามคะแนน
อ่า
ชนะ
ทีมออมออโต้ได้ไปหนึ่งคะแนนแพ้
ใสๆ
จบเลยที
อืม
บทลงโทษของเราคืออะไรมีอะไรบ้างก๊อฟ
ก็เนี่ย สองอย่าง
อ่า
ให้เลือก
อ่า
แล้วเดี๋ยวเราไปดูอีกทีว่าเราจะลงโทษกันยังไง
อ่า อ่า
เลือกเลย
พี่จะ
เอาไหน
เอาอันบนก็ได้
เอาอันนี้นะ เปิดนะเปิดนะโดนบทลงโทษเลย เอ้ยเฮียรอด ดินสอพองโดนดินสอพองนะ
อ่ะโอเคเดี๋ยวเราค่อยไปดูบทลงโทษกันอีกทีครับ
อ่ะ
ก็โอเคครับเกมนี้ก็จบกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยว เราไปดูกันว่าออมกับออโต้เนี่ยจะโดนดินสอพองเลิกกันสักแค่ไหน
ไอ้เหี้ยเอ้ยแพ้เลย
ก็สวัสดีครับเดี๋ยวตอนนี้มาเดี๋ยวทำบทลงโทษนะครับนี่เราก็เตรียมไว้เรียบร้อยแล้ว เป็นดินสอพองเดี๋ยวเราก็ทำแกล้งว่าเราเนี่ยจะ เราจะไปทาเหมือนสงกรานต์ทั่วไปน่ารักน่ารักไม่ให้เปื้อนมากแต่จริงๆแล้วเราเตรียมไว้อีกอันนึงนี่ เดี๋ยวเราจะมาสาดมันแต่เดี๋ยวเราเอาไปแอบไว้ก่อนไม่ให้มันรู้โอเคครับจัดมาไปเรียกออมเลยออมออโต้
อ่ะอ่ะ
มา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  เล่นกันเบาๆครับไม่ให้เปื้อน ไม่ต้องเปื้อนมากหรอก
โอเคครับผมจะโดนลงโทษแล้วนะครับพี่ๆน้องๆเนี่ยคอยดู
เออเดินมา
อ่ะเอาแบบธรรมดาพอไม่แบบ
เออเออไม่ต้องเปื้อนไม่เปื้อนหรอก
เราเปิดคลิปแรกแบบไม่ต้องไม่ต้องเยอะไม่ต้องเยอะโอเคนะ
นี่หน่อยหน่อยเออ
เฮ้ย
น่ารักน่ารัก
สบายสบาย
คือสงกรานต์นะ
น่ารักน่ารัก
สบาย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 ไม่มีอะไรครับน้องๆน้องๆน้องๆหนู
น่ารักน่ารัก
มาฝันไหนกัน
เราไม่เล่นกันเยอะหรอก
นี่มันไหน
เอามึงปากมันปากมันมันได้อยู่แล้วทีมัน
เอาเรื่องไม่บอกให้ทำบอกให้ทำเฮ้ย ไอ้คลิปหาย กูโดนเหี้ยอะไรครับเนี่ย
เล่นกันเบาๆครับ
โอ้โหไม่เบาแล้วรองเท้ากูเลยวิสตอง
โอเคครับวันนี้ก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด
กด subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับ subscribe ด้วยนะครับผม
subscribe กด subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับ
เออช่อง
นั่นนั่น channel
เอ จีนั่นจี Channel